คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะมีเรื่องราวของน้ำผึ้งป่าเขาบอกว่าเป็นศาสตร์แห่งการดูแลผิวนะคะกับคุณหนิงปณิตาธรรมวัฒนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เข
สวัสดีครับคุณหนิง
็ม
นาง
ครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
จะแบ๊วไปไหนเล่าสิ <laughs> กินเด็กเหรอช่วงเนี้ย
โอ้โหดูแบ๊วมากดูแบ๊วมาก
เปล่าสวยเด็กหน้าใสด้วยศาสตร์แห่งน้ำผึ้งป่า
เออผมก็จะถามคุณหลายครั้งแล้วคุณอยู่ในรายการผมก็เห็นคุณหน้าเด็กตลอดเลยนะอยู่เนี้ยทำไม
ใช
น้ำผึ้งป่าหนึ่งคุณ
่ ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยในวงการบันเทิงเราเนี่ยหน้าเนี่ยเราใช้แบบว่าหนังหน้าเราค่อนข้างที่จะทุลักทุเลมากมันก็จะต้องมี
อืม ค่ะโดยเฉพาะคุณถูกไหมเพราะคุณต้องออกกองด้วยไงผู้จัดใช่ป่ะเออ
ฮะ เออแต่จริงแต่จริง เราก็ต้องมีเคล็ดลับในเรื่องของความสวยความงามคือหนิงเองเนี่ยจะลองหลายๆผลิตภัณฑ์
อืม ค่ะ
แล้วผลิตภัณฑ์ไหนที่ว่าดีเนี่ยตอนนี้เราก็จะมีเหมือนคล้ายๆเพจที่เอามาเขียนแนะนำกันว่าเอออะไรดีอะไรไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหนิงไปเจอตัวหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ที่เป็นครีมน้ำผึ้งป่าคือมีคนน่ะส่งมาให้หนิงใช้ก็คือตัวนี้แหละ
อ่า ค่ะ
Forest เนี่ย
อืม
Honey Bee Cream ตัวนี้เลยเขาส่งมาให้หนิงใช้เพราะเขาบอกเขาว่าเป็นน้ำผึ้งป่าหนิงสนใจเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าหนิงเคยศึกษามาเนี่ยศาสตร์แห่งความงามเนี่ยน้ำผึ้งคุณเคยได้ยินป่ะ
ค่ะ เออ
น้ำผึ้งเนี่ยมันสามารถช่วยได้หมดทั้งไม่ว่าจะเป็นสมานแผล
เออ
เวลาใครผมร่วงน้ำผึ้งก็ช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าจะให้ดี
อ๋อ
ใช่
ที่สุดเนี่ย
วิตามินเยอะมาก
วิตามินเยอะมากแล้วถ้าจะให้ดีที่สุดเนี่ยต้องเป็นน้ำผึ้งที่มาจากป่าจะดีมาก
อืม
เพราะน้ำผึ้งที่มาจากป่าเนี่ยตัวผึ้งเนี่ยมันจะไปดูด
ธรรมชาติจริงๆ
น้ำน้ำน้ำหวานเนี่ยจากดอกไม้เกสรดอกไม้มันก็จะได้พวกวิตามินเกลือแร่สารที่มาจากธรรมชาติทั้งนั้นซึ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะช่วยรักษาปัญหาผิวที่เขาเรียกว่าเป็นสิวเจอสเตียรอยด์แล้วเกิดการแพ้ง่ายคือปัญหาผิวครบวงจรปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ
เกสรอืม อ๋อ
มันจะช่วยสมานผิวได้ดีมากๆแต่จำเป็นต้องเป็นน้ำผึ้งจากป่านะเพราะบางคนเนี่ยเขาก็จะไปใช้น้ำผึ้งแบบน้ำผึ้งธรรมชาติที่เป็นแบบว่าน้ำผึ้งจากฟาร์มเลี้ยงมันจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ อ่า อ๋อ
เพราะน้ำผึ้งจากฟาร์มเลี้ยงเนี่ยมันจะเป็นน้ำผึ้งที่แบบเหมือนเราต้องให้สารอาหาร
มันเหมือนไม่บริสุทธิ์ใช่ไหมเออ
มันเหมือนไม่บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกต้องแต่น้ำผึ้งจากป่าเนี่ย ข้อยากของมันก็คือว่าปีหนึ่งมันจะเก็บได้แค่สองครั้งก็คือช่วงหน้าร้อนกับช่วงหน้าแล้งเพราะว่าอะไรเพราะว่าหน้าร้อนกับหน้าแล้งเนี่ยมันไม่มีฝนลงมาช้าพอมันไม่ลงมาช้าเนี่ยตัวน้ำผึ้งมันจะยิ่งบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์มันเลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมเนี่ยถ้าเราถามถึงครีมน้ำผึ้งป่าเนี่ยมันจะมีขายแค่ปีละสองครั้งเท่านั้นเพราะมันจะต้องเก็บจาก
อืม อืม อ๋อ
ข้างในป่าแบบ
อ๋อ
หน้าร้อนแล้วก็หน้าแล้งเท่านั้นก็คือตัวนี้เลย
อ๋อ
Honey Bee Forest Cream ตัวนี้
อ๋อ
เรียกว่าแก้ปัญหาครบวงจรหรือโดยเฉพาะนะคนที่มีอยู่ช่วงนึงเข็มจำได้ไหมว่าหนิงเองเนี่ยจะมีสิวขึ้นหน้าเยอะมาก
อ่าใช่เคยเห็นอืม
ช่วงที่ออกกองถ่ายแรกๆเลยแล้วอากาศมันร้อนมากเพราะว่าเหมือนเวลาเราเราไปออกกองเราก็จะกระแดะนิดนึงอะนะไม่เหมือนคือบางที
เราอย่าใช้คำว่าเรานะฮะผมคงไม่
คือดิฉันเองคนเดียวก็ได้ถึงจะเป็นผู้จัดไปออกกองก็ต้องแต่งหน้าเต็มทำผมเต็ม
ฮะ อ่าอ่า
อ๋อ
นะเพราะเดี๋ยวจะสู้ดาราไม่
อ่าอ่า
อ๋อ
ได้ไงใช่ปะแล้วเดี๋ยวเผื่อมีนักข่าวเข้ากองอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่สวย
อ่าอ่าเข้าใจ อายเขา
อายเขาแต่ในฐานะที่เราเป็นเบื้องหลังคนทำงานเราก็จะต้องอยู่กลางแดดเหงื่อก็ออกอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไป
ค่ะ อืม
อืม
หมักหมมสิวมันก็ขึ้นแล้วพอสิวมันขึ้นเนี่ยเอ๊ะจะทำยังไงดีถึงไปพบไอ้เจ้าตัวนี้พอมีคนมาแนะนำเพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรสมานผิวให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นให้ผิวเราเนี่ยไร้ฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ให้ผิวเรากระจ่างใสเรียกได้ว่ากระปุกเดียวเนี่ย
อืม อืม
all in one ครบวงจรไปเลย
อื
คำถามหนูหนิงคือพอบอกว่าเป็นน้ำผึ้งป่าเก็บได้ปีหนึ่งเนี่ยแค่สองครั้งคือหน้าร้อนกับหน้าแล้งพี่ว่ากระปุกหนึ่งเท่าไหร่
ม พันกว่าบาทสองพันกว่าบาทอ่ะ
โห บ้าสองสามพันน่ะสองสามพันน่ะ
เนาะ
ทุกคนคิดอย่างนั้นหมดตอนแรกเราก็เข้าใจว่าอย่างนั้นตอนคนเอามาให้เราใช้แล้วก็บอกเฮ้ยไม่เอาแพงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาด่าอีงกไม่แพงหรอกกระปุกหนึ่งสามร้อยหกสิบบาทเองเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทย
อ๋อ
ทำโดยคนไทยเพื่อคนไทยใช้แล้วเขาก็ทำปีนึงเนี่ยสองช่วงสองครั้งเท่านั้นก็คือมาเป็นล็อตๆ
อ๋อ
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าราคาแค่สามร้อยหกสิบบาทเพราะเราไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ไปซื้อวัตถุดิบหรือไปซื้อสารสกัดจากต่างประเทศที่มันแพงๆแต่มันเป็นของ
เหรอ
เสียค่าขนส่งนู่นนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เสียค่าขนส่งมันเป็นของที่เราหาได้ในเมืองไทยเราเองเนี่ยแหละ
นั่นใช่ปะ อ๋อ
อืมอืม
แต่มันเป็นของที่เรียกว่าสรรพคุณเนี่ยเลิศเลอและอลังการมาก
เอาชัดๆนะว่าสามร้อยกว่าบาทจริงๆนะ
คุณคิดว่ากับ สามร้อยกว่าบาทแล้วคุณลองคิดว่าสามร้อยกว่าบาทปณิตากล้าใช้อะเอาว่าอย่างนั้นเถอะคุณว่า
เออเออ
อืม
ยังไงอะ
จริงหลายคนคิดแบบนี้เอ้ยราคาถูกแบบนี้ต้องไม่ดีแน่เลยแต่ไม่ใช่ของดีก็มีจริงๆแล้ว
ไม่ใช่ ของดีก็มีเพราะอะไรเพราะของมันมาจากธรรมชาติแต่เพียงแต่
อืม อืม
อืม
ว่ามันจะขายได้แค่ปีหนึ่งเนี่ยแค่สองครั้งเท่านั้น
อืม
เพราะว่าสารสกัดจากน้ำผึ้งป่าที่บริสุทธิ์เก็บได้ปีละสองครั้งเพราะถ้าคุณไปเก็บในหน้าฝนหรือในช่วงที่
โอ้โห
อากาศมันชื้นมันก็จะมีความชื้นของน้ำหรือของฝนเนี่ยชะล้างไปกับน้ำผึ้งมันก็จะไม่ได้น้ำผึ้งที่บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะ แล้วนี่มันคืออะไรที่คุณหญิงพูดอยู่เนี่ยมันคืออะไรตัวนี้
อืม
มันคือ Honey Bee Forest ก็คือครีมน้ำผึ้งป่า
อืม